สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer นะครับ ช่อง YouTube ดีๆที่มีมากกว่าเกมนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะ plant island นะครับ Book of Monster ตอนนี้ตัว Common นะครับ ตัวปกตินะ ตอนนี้ได้ ยี่สิบสอง นะครับ ทับ ยี่สิบแปด นะครับ ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ เหลืออีกหก เหลืออีกหกน้องนะ ก็จะเต็มแล้วนะครับ ตัว rare ได้มาหนึ่งนะครับ แล้วก็ costume นะครับ ได้มาหกนะครับ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วันนี้มีภารกิจรับน้องนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ ตัวของตัวไฟฟูเซอร์นี่ผมต้องบอกว่าผสมอย่างสนุกสนานเมามันเลยนะครับ ค่อนข้างชอบนะครับ เกาะนี้ก็จะค่อนข้างขึ้นเคงเลยนะครับ เพราะน้องมอนสเตอร์นี่อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เก็บก่อน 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 เก็บนี้ก่อน อุ้ย จะขึ้นเลเวล ยี่สิบสอง แล้ว อีกหน่อยเดียวนะครับ อีกหน่อยเดียว ผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันครับ เพราะอันนี้ก็ต้องบอกว่าทำ ทำตัวขนมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่แล้วช่วงไหนที่แบบผมแบบว่างๆ ผมก็จะทำเป็นตัวไอศครีมนะครับ แล้วก็ก่อนนอนนี้ผมก็จะทำเป็นพิซซ่านะครับ คือใช้เวลาเนี้ย ก็เวลาว่างก็มาเก็บอะไรเงี้ยครับ แล้วค่อยทำใหม่ น่าจะทำไอศครีมได้สองรอบนะครับ แล้วก็ <coughs> ช่วงรอบสุดท้ายเนี่ย ก่อนที่ว่าจะนอนเลยก็จะทำเป็นตัวของพิซซ่าไว้นะครับ พิซซ่าก็จะใช้เวลาเนี่ยหกชั่วโมงครับ ไอศครีมใช้เวลาสามชั่วโมงนะครับอืม เดี๋ยวเคลียร์ ผมว่าต้องเดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่สักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้มีน้องมาแอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เป็นตัว เป็นตัว เขาเรียกว่าเป็น skin ขายนะครับ ก็ใช้เพชรในการซื้อมาครับ แต่ไม่แพงนะครับ ประมาณห้าเพชรนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณห้าเพชร ขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นตัว ซีเบ็ดนะครับ เรามายืนฝั่งนี้ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวน้อง ซีเบ็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะยืนได้หรือเปล่า อ๋อ ยืนได้อยู่ ตอนนี้เลเวลผมก็อยู่เลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับใกล้จะยี่สิบสองแล้วเหลืออีกนิดเดียวนะครับเงินก็อยู่ที่สองล้านหกแสนนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบหกเหรียญนะครับ อ่ะไปวันนี้เราไปรับน้องกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเกะกะขยับก่อน ตัวนี้ก็เป็นตัว skin นะเพื่อนๆนะครับนี่นี่ส่วนตัวนี้เป็นตัว rare นะครับตัวน้องปฏินะครับสีส้มๆนี่เป็นตัว rare นะครับ อ่ะไป น่าจะได้เวลา น่าจะได้เวลารับน้องแล้วนะครับเพื่อนๆ <coughs> แล้วเสียงเกาะนี้ต้องบอกค่อนข้างดังครับ ลักษณะไข่ก็จะเป็นเป็นไข่เหลืองๆแล้วก็มีขนๆนะครับแล้วก็มีเป็นคล้ายๆขนนกนะครับสีชมพูสีฟ้าสีออกขาวๆครีมๆนะครับแล้วก็มีเขา นะครับ มีช่วงโคนเขานี่ก็จะเป็นแหวนแหวนสีทองทองนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับเพื่อนๆ อืม พาโซน่านะครับ เป็นเขาเรียกเป็นดาวนะครับเป็น element เป็นดาวนะครับดาวแฉกๆนะเพื่อนๆนะครับ มาแล้วนักร้องคนที่หนึ่งของเรานะครับ นี่เดี๋ยวไปยืน ยืนฝั่งนี้นะเพราะเดี๋ยวจะมีนักร้องชายอีกหนึ่งนะครับ เอ้ารับปุ๊บขึ้นเลเวลยี่สิบสองเลยนะเพื่อนๆโอ้ปลดล็อกค่อนข้างดีนะ อืม ผมจำได้ว่าต้องมีอย่างอย่างอย่างเช่นตัวเนี้ยตัว Ember เนี่ยครับ ก็ให้ผมต้องเป็นเลเวลยี่สิบสองก่อนนะครับถึงจะปลดล็อกนะอันนี้ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ได้หนึ่งแสนกับอีกสามตัวโน้ตครับ คือตัวคือตัวน้องนักร้องเนี่ยนักร้องหญิงนี้นะครับ แล้วก็นักร้องชายเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าต้องผสมยังไงนะ อุ้ย ตัวชูก้านตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยเพชรนะครับ แต่แต่ตัวนี้ต้องผสมตัวนี้ต้องผสมถึงจะได้นะครับแต่ตัวเนี้ย จากการที่สอบถามข้อมูลของเพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆบอกว่าต้องใช้ หนึ่งร้อยตัวโน้ตอ่ะอันนี้ผมเก็บนะ เล่นทุกวันแล้วก็ค่อยๆเก็บสะสมตัวโน้ตไปเรื่อยๆนะครับจนได้ครบหนึ่งร้อยนะผมก็เลยเอาไปซื้อนักร้องหญิงนะครับตอนนี้เหลือนักร้องชายนะครับ ทอเกอร์นะ นะครับ นี่ ก็ยังต้องเก็บต้องเก็บตัวโน้ตให้ได้อีกหนึ่งร้อยนะครับเพื่อเพื่อจะมาเอาตัวนี้นะครับน้องตัวนี้นะ วันนี้เป็นวันของนักร้องหญิงนะครับ กรอบแผ่นนี้ต้อง ต้อง
Every monster knows
ต้องจับให้เงียบให้หมดครับเพื่อน
how the plants grow, and every monster cares,
โอ้ ผมเพิ่งรู้นะว่า
how they shape,
ตัวนี้ถ้าเวลาเรา
and they
ให้น้องไม่ร้องนี่คือต้องหลุมเขาจะอยู่ไปอยู่ในหลุมเลยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับ
plants grow. Everything here is alive. Everything here is alive. Everything here is alive.
ต้องหากัน
Everything here is alive.
เดี๋ยวผมเอาไว้ตรงกลางก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับ
A note becomes a chord, becomes a phrase, becomes a melody, and a note becomes a monster. Every monster knows how the plants grow,
เสียงเพราะนะ
and every monster cares. And they know how they shape, and they feed them, and they keep them alive.
ก็ลักษณะคล้ายๆเป็น <coughs> ขา ม้านะครับ
Let's watch plants grow.
คล้ายๆม้านะ
Everything here.
แต่อันนี้ก็น่าจะ เป็น
Let's watch plants grow.
ลักษณะเป็นแพะมากกว่านะครับ เสียงค่อนข้างมีแอคโคนะครับ
Everything here is alive. Everything here is alive.
ทุกๆอย่างได้ยินเสียงนะครับ
A note becomes a chord, becomes a phrase, becomes a melody,
อือหือ
and a note becomes a monster. Every monster knows how the plants grow,
ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่
and every monster cares.
รอคอยเหมือนกันนะครับ นอกจากตัวที่เราต้องผสมพิเศษพิเศษนะครับเพื่อนๆนะครับ
And they know how they shape, and they feed them, and they keep them alive. Let's watch plants grow. Everything here. Let's watch plants grow.
มีเสียงแบบคอรัสด้วยนะ
Everything here is alive.
Everything here is alive.
ทุกอย่างสงบเงียบครับ เมื่อมีนักร้องเข้ามานะครับ
A note becomes a chord, becomes a phrase, becomes a melody, and a note becomes a monster. Every monster knows
UTriedGamer นะครับ My Singing Monster นะครับ
how the plants grow,
วันนี้ภารกิจรับน้องเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
and every monster cares.
นักร้องหญิงนะครับของเรานะ เสียงดีด้วย
And they know how they shape and they feed them,
ใครยังไม่กดติดตามฝากกด ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
and they keep them alive.
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วัน นี้ขอบคุณเพื่อนๆ
Let's watch plants grow.
มากๆครับ
Everything here.
สวัสดีครับ
Let's watch plants grow. Everything here is alive. Everything here is alive. A note becomes a chord, becomes a phrase, becomes a melody, and a note becomes a monster. Every monster knows how the plants grow, and every monster cares. And they know how they shape and they feed them, and they keep them alive. Let's watch plants grow. Everything here. Let's watch plants grow. Everything here is alive. Everything here is alive. A note.